ครับมันจะปรับเห็นไหมมันจะปรับมุมได้นะครับ เห็นไหม อันนี้ยังไม่มีชมพูนะครับผมออกมาแล้วนะครับ โฟมหนาเลยนะเห็นปะ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ กระป๋องพ่นโฟมนะครับ ที่ใช้สำหรับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับของ Bear FORCE นะครับนี่นะตัวนี้เลยนะครับซื้อมายังไม่ได้มาลองใช้เลยนะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมนะครับว่า เนี่ยเราใช้งานยังไงแล้วก็ประกอบยังไงนะครับผมครับเจ้ากระป๋องฉีดโฟมอันนี้นะหรือว่าเรียกอย่างว่า Foam Lance นะครับก็ต้องใช้งานร่วมกับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเท่านั้นนะครับผมนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะใช้น้ำในการ ลักเอาโฟมไปพ่นนะครับผมครับแล้วก็อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้นะครับก็จะมี ตัวหัวพร้อมฝานะแล้วก็จะมีสายที่เป็นซิลิโคนมาให้นะครับอันนี้สายดีมากนะครับถ้าเป็นสายปกติที่ผมเคยใช้เนี่ยที่เป็นสายท่อธรรมดาเนี่ยเวลาเราใช้ไปนานๆในตรงนี้มันจะแข็งครับแล้วเวลาเรามันลักน้ำเนี่ยบางทีเราหมุนฝานะครับแล้วสายมันกระเดิดขึ้นมามันก็ดูดน้ำไม่หมดนะครับผมพ่นโฟมไม่เนียนเนาะนะครับแล้วก็จะมีตัวเทปแถมมาให้นะครับกับตัว copper นะ copper ตัวนี้นะ มันก็มีหลายแบบนะเราสามารถไปเลือกในแพ็กเกจได้นะครับเวลาที่เราซื้อนะครับว่าเราจะเอาไปใช้แบบไหนและแต่ส่วนตัวของผมเนี่ยผมเอาไว้ใช้กับ copper ที่เป็นหัวฉีดน้ำปกตินะครับถ้าจะเอาไปใช้กับปลายปืนที่เป็นของพวกซินซาโนพวกบอสหรือว่าจะเป็นของยี่ห้ออื่นก็แล้วแต่นะครับเราต้องไปวัดนะแล้วก็ไปเลือกให้ตรงรุ่นนะครับเพื่อที่เราจะเอามาทำการใส่กับตัว หัวพ่นโฟมอันนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์คร่าวๆทั้งหมดที่เขามีมาให้ในชุดนะครับโอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะมาประกอบให้ชมกันนะครับว่ามันประกอบยังไงนะครับวิธีการประกอบก็ง่ายๆครับผมนะครับในชุดเนี่ยเขาจะแถมตัวเทปพันเกลียวมาให้แต่อันนี้คือผมไม่ได้ใช้นะเพราะว่าผมเห็นว่ามันมี O-ring อยู่นะ เนี่ยครับบริเวณตรงนี้นะมันมี O-ring อยู่นะครับ เห็นไหมครับมันมี O-ring อยู่ตรงนี้บริเวณ ตัวเกลียวนะครับผมก็ไม่ได้ใช้นะครับก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับเพราะว่าเจ้า O-ring เนี่ยมันก็จะไปทำเป็น ตัวป้องกันน้ำออกนะครับหรือว่าเป็นซีลนะกันน้ำออกอยู่แล้วนะครับผมนะครับก็ไขเข้าไปได้เลยแล้วก็ใช้ แหวนข้างนะเบอร์14นะครับในการที่เราจะกวดให้มันแน่นนะครับเนี่ยกวดเข้าไปได้เลยนะครับ กวดแค่ติดแค่แบบ ตึงมือนิดเดียวก็พอนะครับไม่ต้องแน่นมากนะครับผม นะครับแค่นี้เองนะครับตึงมือก็พอนะครับแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับผมนะครับแล้วส่วนของตัวหัวนะ ปกติ Foam Lance นะครับมันจะเปิดได้แค่สังเกตที่หัวตรงนี้นะมันจะเปิดอย่างนี้ นะครับแล้วก็ปิดแบบนี้นะครับผมนะครับแต่เจ้าหัวตัวนี้นะครับสามารถหมุนองศาได้จะเอาเป็นแนวตั้งอย่างนี้ นะครับหรือว่าจะหมุนเป็นแนวนอนแบบนี้ก็ได้นะครับนี่เราสามารถหมุนได้นะ เป็น360องศาเลยนะครับอันนี้ก็ฉีดแบบแนวขวางนะแนวนอนนะครับ ถ้าเราจะฉีดแบบแนวตั้งเราก็ฝืนหมุนไปนิดนึงมันก็จะเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับแล้วเราจะปิดให้มันหัวมันกระจายแล้วก็ปิดแบบนี้นะครับผมนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าสามารถใช้งานได้อิสระมากขึ้นแล้วก็ในส่วนของตัววาล์วนะครับที่เราเอาไว้เปิดปิด นะครับชมพูนะครับถ้าเราหมุนตามเข็มก็คือเปิดชมพูเยอะนะครับดูดเอาชมพูไปใช้เยอะนะครับถ้าเราหมุนนะครับทวนเข็มนาฬิกานะก็คือปิดชมพูนะครับเวลาฉีดมันก็จะมีแต่น้ำนะครับผมนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อมาให้เราเอาสายที่เอาไว้ดูดโฟมนะหรือว่าดูดชมพูนะครับผมนะครับใส่เข้าไปเนาะนะครับแล้วก็สวมเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ปิดฝาได้เลยนะครับนี่ครับปิดฝาได้เลยนะครับ ปิดฝาได้เลยนะครับนี่แค่นี้ก็ประกอบเสร็จแล้วพร้อมใช้งานแล้วนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปลองใช้งานจริงๆกันดูนะครับว่าเวลาที่ใช้งานจริงแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมแนะนำนิดนึงนะ เพื่อนๆท่านไหนที่จะซื้อกระป๋องพ่นโฟมเนี่ยที่เป็น Foam Lance แบบนี้นะครับแบบนี้เลยนะที่ยังต่อหัวแบบนี้แล้วใช้น้ำฉีดนะครับคือเราจะพื้นฐานเนี่ยเราจะต้องมีเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงอยู่แล้วนะครับซึ่งเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงอันนี้นะครับก็แนะนำให้ใช้ตั้งแต่100 บาร์ขึ้นไปนะถ้าต่ำกว่านี้ผมว่าโฟมมันจะไม่สวยนะเวลาเราฉีดมาเหมือนกับว่า โฟมเนี่ยมันจะกระจายออกมาแล้วมันจะไม่ฟูนะครับผมนะครับหรือว่าฟูน้อยนะครับถ้าใช้ตั้งแต่100 บาร์ขึ้นไปก็สบายๆนะครับผม100 บาร์120 150เงี้ยนะครับยังไงก็ฉีดมาโฟมสวยอยู่แล้วนะครับนี่ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไปลองดูกันจริงๆว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงนะครับครับตอนนี้นะผมก็เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมจะมาผสมแชมพูนะเข้าไปในขวดนะครับผมก็ใช้แชมพูธรรมดานะครับแล้วก็ใส่ไปผมจะผสมเนี่ย1/10นะ1ใน 10พอนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ ผสมนิดเดียวนะครับก็ใส่ไว้ประมาณครึ่งกระป๋องแบบนี้นะครับหรือว่าจะใส่เติมไปเต็มก็ได้นะแล้วแต่ใช้งานเลยนะครับผมแต่นี่คือผมผสมเท่าที่ผมใช้พอใช้นะครับครับจากนั้นเราก็ปิดฝาได้เลยนะครับ นี่ครับก็จะได้แล้วนะครับครับตัวนี้นะจะเป็นปืนฉีดน้ำที่ผมใช้อยู่ประจำนะคือผมจะต่อเป็นข้อต่อ copper แบบนี้ก็คือสามารถถอดหัวได้นะครับแบบนี้แล้วก็เอาหัวตัวนี้เข้าไปใส่ได้นะครับส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นปืนฉีดน้ำของ แบรนด์ต่างๆนะเราต้องไปซื้อหัวแบบนี้นะเนี่ยมันจะเป็นหัวแบบนี้ นะครับหรือว่าเราจะซื้อ option นะครับตรงหัว copper ตรงนี้นะครับให้เป็นหัวแบบนี้เลยก็ได้นะเราก็ไม่ต้องมานั่งต่อไอตัว copper ทองเหลืองอันนี้นะครับแต่ของผมเนี่ยผมไปซื้อตัวที่เป็นแปลงจากตัวอะแดปเตอร์ของปืนฉีดน้ำของผมนะมาต่อเป็น copper อย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อเวลาที่เราใช้งานกับอุปกรณ์อื่นเนี่ยมันจะต่อง่ายครับต่อได้หมดเลยนะครับมันก็จะสะดวกนะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะว่าจะเอาแบบไหนนะครับก็วิธีการใช้งานก็เหมือนเดิมครับใส่เข้าไปเนาะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น copper ของผมที่เป็นตัวแปลงนะ แล้วผมก็จะเอาตัวเนี้ยนะครับสวมเข้าไป แบบนี้นะ แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับผมครับเดี๋ยวเราไปลองฉีดกันดูนะครับ ว่าโฟมจะออกมาหนาไหมนะครับผมครับเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งเป็นแนวตั้งนะ แล้วก็อันนี้ผมจะ ปิดโฟมนะครับ ให้สุดก่อนนะ ก็คือไม่เปิดแชมพูเลยนะครับผมนะครับ แล้วเดี๋ยวจะค่อยๆไล่เปิดให้ดูนะ ลองฉีดดูครับ จะสังเกตที่ตัวหัวนะยังไม่มีแชมพูออกมานะครับ เนี่ยนะแล้วเดี๋ยวผมจะบิดนะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็ปรับ การกระจายของ น้ำได้นะครับนี่นะแบบนี้เนาะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิด นะครับ แชมพูให้มันออกมานะครับมาแล้วนะครับ ตอนนี้โฟมออกมาแล้วนะครับ จะสังเกตเนี่ยครับ ตัวโฟมออกมาแล้วนะครับ โฟมหนาเลยนะเห็นปะ อันนี้คือเปิดสุดเลยนะ เดี๋ยวผมจะปิดไปนิดนึงนะครับ อันนี้ผมเปิดสุดนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะปิดไปสักรอบหนึ่งนะครับ ผมปิดไปหนึ่งรอบนะครับ เนี่ยครับถ้าเปิดสุดโฟมก็จะหนาแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ฉีดไปนานพอสมควรนะ จากน้ำระดับนี้ก็ลดมาเหลือครึ่งหนึ่งนะ เนี่ยครับ ประมาณนี้เลยนะ เห็นไหมเห็นเนื้อโฟมไหมเนี่ยครับ เนี่ยเนื้อโฟมนี่มันไหลติดอยู่ที่รถเห็นไหมนะครับ เนี่ยดูที่พื้นก็ได้ครับ นี่นะครับ ครับ ตอนนี้นะผมก็ล้างรถผมเสร็จแล้วนะ ใหม่เอี่ยมอรไทยนะครับ ก็สรุปว่าใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับพ่นโฟมออกมาอยู่ที่การปรับนะว่าจะเอาโฟมหนาโฟมบางนะครับ ก็เลือกปรับกันดูตามใจชอบเลยนะครับ ถ้าโฟมหนาเนี่ยมันก็จะกิน แชมพูเยอะหน่อยนะ ถ้าโฟมพอดีพอดีเนี่ยมันก็จะกินน้อยนะครับ แบบนี้เนาะนะครับ ก็เอาไปปรับใช้กันได้นะครับ อันนี้ผมซื้อมาใช้ของผมเองนะ ก็ใช้งานได้ดีครับ นะครับเห็นไหมรถมันสะอาดล้างง่ายนะครับผมนะครับ ก็ฝากไว้สักหนึ่งคลิปนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมองหา Foam Lance นะ หรือว่าเครื่องพ่นโฟมแบบนี้อยู่นะครับ นี่นะก็ลองไปเลือกกันดูนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับไปแล้ว